นั้นเรามีตลาดตรงนี้ทุกคนตลาดใหญ่สุรินทร์ไปเราไปเดินดูกันว่ามีอะไรบ้าง เสื้อผงเสื้อผ้าต่างๆมีอาหารขายทุกคน มานั่งกินขนมจีนร้านนี้ อร่อยแล้วของหวาน อร่อยมาก ไปของขายเยอะมากทุกคนตรงนี้แต่ว่าตอนนี้มันน้อยมากนะ จากที่กบเห็นนะ ของก็คือเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเนี่ย ก็คือแบบ หรือว่าหรือว่ากบไม่ได้มานานแล้วก็ไม่รู้นะเพราะว่าจากที่กบเห็นอะของมันน้อยลงนะทุกคนตลาดก็น้อยลงของก็น้อยลง เห็นไหม ก็คือไม่ค่อยมี คุณอำนาจ มะกอกกินยากนี่หากินยากมาก อันนี้ ขอบคุณจ้าอุ้ย ดู น่ากินสุดๆน้ำลายไหลไหมถ้าไม่มีใครน้ำลายไหลก็แปลว่าคนผิดปกตินี่ตรงนี้จะเป็นดอกไม้ทุกคน สองลูกห้าเอ้ยไม่ใช่ลูกละห้าสิบ
ไป ไปกัน
ทุกคนสิบบาท
ฟักทอง
ฟักทองกล้วยเปียกปวนเปียกปวน
ชั้น
ทุกคนขนม
วุ้นกะทิวุ้นใบเตย
สุดยอด นี่แหละผมบอกแล้วบ้านเรา
ขนมฟักทอง มีสังขยา
แค่สอง สังขยา
รับอะไร
เอาขนมไหม ลองอันนึงไหม
อันนั้นยี่สิบค่ะอันนั้นเป็นเม็ดขนม
จ้า
สังขยาค่ะสิบบาท
ไอ้สีสีแบบอันเนี้ยแต่แต่เหมือนกันไหมคะ
อ๋อไม่ต่างกันค่ะ
หนูขอเปลี่ยนได้ไหม
ได้
เอาเอาเอาอันนี้ออก
อ๋อไม่ต้องหรอก
โอเค กี่บาท
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดสิบบาทจ้า หมดเลยพี่ขนมหมดหลายอย่างอ่ะมันแทบจะเหลือไม่เยอะ ปกติมีเยอะหลายอย่าง
โอเค
เป็นคิวเสียงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
รับอะไรเพิ่มจ้า
อ๋อ อันนี้อันนี้เหมือนกันใช่ไหมสิบบาทเหมือนกัน
ใช่ขนมบ้าบิน
ให้ขอไมค์ก่อน
พี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
โอเคไปไปกัน
กลับไปซื้ออีกแล้ว
ส่วนมากพวกเราจะซื้อขนมตอนไปใส่บาตรให้พ่อใส่อาหารไป Let's go สด ในเมืองสุรินทร์นะคะทุกคน เอามาสายแล้ว ก็จะปิด เราช่องทับทิมกรอบ <laughs> ไป โอเค บ๊ายบาย <laughs>